โอเค เรามาต่อหลังจากที่เราผ่าน basic กันมาแล้วใช่ไหม ก็คือมีโจทย์ integrate มาแล้วก็ดูให้มันตรงสูตร แล้วก็ตอบตามสูตร หรือไม่ก็เป็นโจทย์ที่แบบเป็นปริพันธ์จำกัดเขต แล้วก็หาพื้นที่ใต้กราฟ อันนั้นก็คือ basic ธรรมดามันเขาไม่ออกอยู่แล้ว <laughs> ก็ต่อไปก็จะเป็นกรณีที่แบบตัวปริพัฒน์อะ ตัวปริพัฒน์ก็คือตัวนี้ใช่ไหม คือมันไม่ได้ตรงตามสูตร มันจะซับซ้อนอะไรอย่างนี้ คือเราต้องจัดรูปปริพัฒน์เพื่อที่จะเหมือนกับให้ integrate ออกมาง่ายๆ เราก็เลยต้องจำเป็นต้องมีเทคนิค ซึ่งเทคนิคมันก็มีอยู่หลายเทคนิค เอามาเริ่มกันที่เทคนิคแรกก็คือ U อุ้ย substitution ประมาณนี้นะ ก็คือไอ้ตัวนี้มันก็คือ เอาจริงๆมันก็คือ reverse ของ chain rule อย่างเช่นยังไง อย่างเช่น เรามี cos x กำลังสองแล้วกัน แล้วเรา diff มัน ปกติเรา diff เราก็ใช้ chain rule ใช่ไหม ลบ sin x กำลังสอง แล้วก็ chain rule ได้ 2x ออกมา แล้วถ้าสมมุติเรา integrate ปุ๊บ นี่ก็คือเราจะ integrate ฝั่งขวาเนี่ย เราก็ควรจะได้ตัวนี้ใช่ไหม เรามาลองดู แต่ทีนี้คือมันแบบ มันมีฟังก์ชัน2ตัว ซึ่งมันไม่มีสูตรนี้เนาะ ตอนที่เราท่องมามันไม่มีสูตรแบบนี้ คือเรามีแค่สูตรแบบ sin สูตร sin แล้วข้างในเป็น x อะไรประมาณนี้ เราก็เลยแบบทำยังไงก็ได้ต้องจัดรูปตัวข้างในให้มันเป็นตรงไปตามสูตร เราก็จะให้ u เท่ากับ x กำลังสอง แล้วทำการ diff u ปุ๊บ อย่างนี้ แล้วก็แทนเข้าไป sin u นี้ใช่ไหม dx ก็คือ du ส่วน 2x แล้วเราก็ตัด ก็จะได้เป็น sin u du แล้วก็จะได้ว่ามันคือ cos u บวก c แล้วก็แทน u กลับเข้าไปก็จะได้เป็น cos x กำลังสองบวก c ทีนี้เห็นไหม เราก็จะได้ตัวเดิมแล้ว คือตอนแรกเราใช้ diff มัน เราใช้ chain rule เพื่อให้ได้พจน์อันนี้ออกมา แต่ว่าตอนหลังอะ ตอนที่เรา integrate อะ เราใช้ตัวนี้ เห็นไหม คือมันเหมือนกับเราแทน u เท่ากับตัวก้อนนี้ แล้วก็ diff มันปุ๊บ เหมือนกับเรากำลังเลียนแบบ chain rule อันนี้ก็คือ reverse ของ chain rule ก็คือ u substitution นั่นเอง ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าแบบเราต้องให้ u เป็น x กำลังสอง คือเรารู้ได้ไงว่าแบบเราต้องให้ u เป็น x กำลังสอง เราอาจจะแบบให้ u เป็น x ได้ไหม ให้ u เป็นตัวอื่นได้ไหม แล้วก็เราจะมีวิธีการเลือก u แบบคร่าวๆนะ อย่างแรกก็คือ อันนี้จดตามเราไปก่อนนะ เดี๋ยวพาดูตัวอย่าง เลือก u แล้วทำให้คิดง่ายขึ้น อย่างเช่น ใน root หรือว่าในตรีโกณ อย่างที่สองก็คือ diff u แล้วได้ตัวที่เหลือ อย่างเช่น กำลังต่างกันหนึ่งปึ๊บ root บน root บน root ล่าง เดี๋ยวอธิบายนะ จดอันนี้จดตามไปก่อนนะ แล้วก็เป็น x ยกกำลัง แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยที่เราเขียนก็คือมันเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะ แบบคือมันมีการเลือก u ได้หลายแบบประมาณนั้น คือที่เขียนก็คือเป็นแค่แบบเป็นตัวอย่างที่จะเอามาให้ดูเฉยๆ ก็อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหม อย่างเช่นข้อนี้ ก็คือเราจะใช้อันที่กำลังต่างกันหนึ่งเห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ กำลังต่างกันหนึ่ง แล้วซึ่งมันก็ตรงกับข้อแรกด้วยนะว่าเอาตรีโกณในตรีโกณอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่เราเรียก u ให้เป็น x กำลังสองเพราะว่าพอ diff แล้วอะ diff แล้วมันจะเท่ากับตัวที่เหลือ นี่ไง diff u แล้วได้ตัวที่เหลือ diff u แล้วได้ตัวที่เหลือ ตัวที่เหลือก็คือตัวนี้ใช่ไหม เห็นไหมว่าแบบมันมีเศษเสี้ยวของไอตัวที่เหลือออกมา วันนี้เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมจะได้แบบ get มากขึ้น ก็คือ integrate x square root เอาเป็นรากที่ 3 รากที่ 3 ของ 1 ลบ x กำลัง 2 dx ใช่ไหมอ่ะทีนี้เราก็มาสังเกตดูว่าไอตัวข้างในอ่ะมันมี x กำลังสองข้างนอกมี x กำลังหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราให้ u เท่ากับ1ลบ x กำลังสองตอนเรา diff แล้วอ่ะ เห็นไหมคือเราจะได้ x ออกมา คือเราจะได้ตัวที่มันเป็นกำลังน้อยกว่าออกมา ก็คือตัวนี้ เราสามารถจะจัดรูปมันได้ นี่ ตรงเนี้ย ตรงนี้มี x dx แล้วใช่ไหม มันขาดลบ2ใช่ไหม เราก็คูณลบ2ส่วนลบ2เข้าไป get ไหมอ่ะถ้าเดี๋ยวเขียนให้ดูช้าๆก็ได้ คือตรงนี้ รากที่ 3 ของตรงนี้เป็น u x dx ใช่ไหม แต่ว่าคือเราอยากทำให้มันเป็น du ใช่ไหม เพื่อจะให้ integrate กับอันนี้ได้ เราก็เลยต้องเปลี่ยนก้อนเนี้ยให้เป็น du โดยการที่เราจะคูณลบ2ส่วนลบ2ลงไป เพื่อที่ว่าก้อนเนี้ย ก้อนนี้จะกลายเป็น du ใช่ไหม แล้วก็ นี่ ก็จะได้ออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็ integrate ส่วน3นี้ใช่ไหม แล้วเราก็แทน u กลับเข้าไป ยกกำลัง4ส่วน3บวก4ข้อนี้ก็จะเสร็จแล้วเรามา recap ก็คือข้อนี้ที่ให้ u เป็นตัวข้างใน เพราะว่าพอเรา diff ปุ๊บ แล้วมันเกิดเป็น x ออกมา คือข้างในเป็น x กำลังสองแล้วเรา diff ปุ๊บ เกิดเป็น x ออกมา จะจัดรูปเปลี่ยนตัวแปรทั้งหมดเป็น u ได้ตอนนี้เราก็เลยเลือกให้ก้อนนี้เป็น u ลองดูข้อต่อไปปึ๊บเราเขียนข้างๆตรงนี้แล้วกัน dx integrate x บวก2 root x ยกกำลัง5 1บวก1ส่วน root x dx อันนี้ก็จะมาตรงกับที่เราเขียนอันเนี้ยคือ root บน root ล่างนะ ก็คือถ้าเราจำได้เวลาเรา diff d by dx ของ root x ใช่ไหม มันจะได้อะไร มันจะได้1ส่วน2 root x เห็นไหม คือถ้าเรา diff root บนจะได้ root ล่างออกมา นี่เราลองสังเกตดูตัวนี้ดู root บน root ล่าง เห็นไหม เราลองดูสิ เราลองให้ u เท่ากับ x บวก2 root x คือจะบอกว่า u substitution น่ะ ถ้าเราไม่รู้จริงๆว่าเราจะให้ตัวไหนเป็น u เราก็ลองสุ่มมั่วๆก็ได้ เออ เราก็ลองดูแบบประมาณนั้นก็คือลองทำลองสุ่ม u มาก็ได้เนาะอ่ะอย่างข้อนี้เราให้ u เป็นตัวข้างหน้าปุ๊บ ตรงนี้ได้ root x พอดี เห็นไหม ก็คือ เราให้ตัวนี้เป็น u เรา diff u เราจะได้ก้อนที่เหลือออกมา เออ ประมาณนี้เท่ากับ u กำลัง5แล้วก็ตรงนี้ปุ๊บ dx มันก็คือ du พอดี ก็เลยได้เป็น u กำลัง6ส่วน6 c แล้วก็แทน u กลับเข้าไป ก็จะเสร็จข้อนี้แล้วโอเคเรามาดูข้อต่อไปปุ๊บ integrate 1ส่วน x กำลัง4บวก x dx ข้อนี้ก็คือทำให้เป็นสัญชาตญาณนะ ดึงตัวร่วมไว้ก่อน <laughs> เราลองดึงตัวร่วมปุ๊บ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมเราไม่ดึง x ออกมาแต่เราดึง x กำลัง4ก็คือถ้าเราดึง x ออกมาเราจะได้อย่างนี้ใช่ไหม <coughs> ปุ๊บ ซึ่งมันก็จะไปต่อยาก แต่ถ้าเราสังเกตเราเขียนอันนี้ไว้ x ยกกำลังลบตัวบนที่มันมากกว่า x ยกกำลังลบตัวล่าง ก็คือมันคล้ายๆกับถ้าเรามี d by dx ของ x ยกกำลังลบ3เราจะได้ลบ3 x กำลังลบ4นี่ก็คือถ้าเรา diff ของลบอะคือสมมุตินะ เปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบกันดู ก็คือ ตอนเรา diff ยกกำลังติดลบใช่ไหม เราจะได้อีกตัวที่มัน ยกกำลังอะต่างกันหนึ่ง แต่ว่ามันจะเป็นลบลบที่มากขึ้นอะเห็นว่าแต่ว่าตัวเนี้ยเลขมันจะน้อยลง คืออันนี้ก็น้อยลงแหละ แต่ว่ามันเป็นลบไง มันก็เหมือนกับลบที่มากขึ้น โอเคไหม ข้อนี้เราก็เลยจะทำอย่างนี้ นี่ มันก็คือการที่เรากลับมา step เดิมก็คือกำลังต่างกันหนึ่งนั่นเอง แต่กำลังต่างกันหนึ่งอันเนี้ยมันเป็นกำลังที่ติดลบเฉยๆ เราจะให้ u เท่ากับ1บวก x กำลังลบ3เพราะอะไร เพราะอะไรถึงให้ u เท่ากับตัวนี้ จำที่เราเขียนเมื่อกี้ได้ไหม ก็คือตอนเรา diff อันนี้ใช่ไหม มันจะได้ลบ ที่มันติดลบมากขึ้นก็คือลบ4ก็คือมันจะได้ตัวที่เหลือตัวนี้นั่นเอง ลองดูนะ ประมาณนี้ ทีนี้ก็จะได้ <coughs> ก็จะเห็นว่า x กำลังลบ4 dx x กำลังลบ4 dx มันก็คือ du ใช่ไหม แต่ว่าขาดลบ3เราก็เลยจะคูณลบ3ทั้งบนลบ3ล่าง ขอลัดเลยนะ ชึบ อุ ข้างล่างเป็น u โอเคไหม ประมาณนี้ คือถ้าสมมุติใครงงที่เราลัดมาตรงนี้ก็อาจจะ ลองแทน dx อะ แทน dx ตรงนี้เข้าไปนะ จะได้ du ส่วน x กำลังลบ4ลบ3อยู่ข้างล่างเห็นปะ มันก็เหมือนกัน แล้วก็เรา integrate ตรงนี้ ได้ ln f u ก็คืออันนี้ใช้สูตร แล้วก็แทน u กลับเข้าไป ตอบ ประมาณนี้ ก็จะเหลืออีกข้อหนึ่งให้ดู อ๋อไม่สิเหลืออีก2ข้อ ปึ๊บ 1บวก ln x log x นะ ยกกำลัง4ปึ๊บ dx ทีนี้เราทำไง ทีนี้เรามี บอกก่อนเลยว่านี่เป็นตัวอย่างของการแบ่งครึ่งมาเป็น u คืออะไร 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 เราดูก้อนนี้ ถ้าสมมุติว่า สมมุตินะ เราให้ u เป็น log x ยกกำลัง4ใช่ไหม Du มันจะได้เป็น 4 log x ยกกำลัง 3 ส่วนด้วย x ใช่ไหม ถ้าเราลองสังเกตดู log x ยกกำลัง 3 กับ x แต่อันนี้มันเป็นแค่ log x กับ x เฮ้ย แล้วเราจะทำไง เราจะให้ u เป็นอะไรที่เรา diff ออกมาแล้วมันจะเหลือแค่ log x กับ x เออ ลองคิดสิ เฉลยเลยก็คือเราจะให้ u เป็น log x ยกกำลังสอง นี่ พอเรา diff แล้วเราได้เป็น log x ส่วน x จริงด้วย เห็นไหม อันนี้ก็คือการเราแบ่งอันเนี้ยมาครึ่งหนึ่งนะ แล้วเราก็จะได้ integrate 1ส่วน2 du 1ส่วน 1บวก u กำลังสอง โอเคไหม แต่ตัวอย่างนี้มันจะเกินที่จะใช้สอบ เพราะว่าเรา มันจริงๆ ตรงนี้มันมีสูตรเนาะ มันจะได้เป็น arctan u บวก c ก็คือมันเกินที่จะใช้สอบ แต่ว่าก็เหมือนกับจะให้คอนเซปต์ตรงนี้ไปเฉยๆ ว่ามันสามารถแบบแบ่งครึ่งมา มีการแบบแบ่งครึ่งมาได้ แล้วก็ diff เออ ประมาณนั้น ขออีกข้อหนึ่งจะจบแล้ว ประมาณนี้ก็คือ ข้อนี้ก็คือปกติเวลาเรา integrate cos ใช่ไหม จะเป็นแค่ cos แล้วก็ฟังก์ชันของ x แบบไม่มี square root หรือยกกำลังอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้มันมี square root เหมือนกับเราต้องเอา root ออกนะ เราจะให้ 2x อะจะเท่ากับ u กำลังสอง get ไหม คือเวลาเราแทน 2x เป็น u กำลังสองใช่ไหม มันจะได้เป็น cos root u cos root u กำลังสอง แล้วก็จะได้เหลือแค่ cos u เออ ซึ่งมันจะตรงกับ มันจะเข้าสูตรอย่างเงี้ยได้ โอเคไหม เราลอง diff ดู d by dx ทั้งสองข้างนะ อือฮึ แล้วเราก็ย้ายข้าง ประมาณนี้แล้วเราก็จะได้ cos ตรงนี้แทนเข้าไปนะ cos u dx ก็คือ u du นี่เราก็จะได้เป็นรูปนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องใช้อีกเทคนิคหนึ่งในการแก้นี้นะ จะขอติดไว้ก่อน เออ ก็ประมาณนี้ก็คือ คลิปนี้ที่จะให้ก็คือเทคนิค U substitution นั่นเอง ก็มันจะทำให้พอเราเปลี่ยนทุกอย่างเป็น u แล้ว มันจะทำให้ integrate ง่ายขึ้น เออ แล้วก็จะมีวิธีการเลือก u แล้วก็ วิธีนี้เป็นเทคนิคนี้เป็นเหมือนกับประมาณ 70%ของข้อสอบซ้ำดังนั้นถ้าไม่รู้ว่าแบบจะต้องทำยังไง ข้อนี้ต้องทำไง ก็ให้เดาไว้ก่อนเลยว่ามันเป็น U substitution เนาะก็ประมาณนี้